สวัสดีจ้าทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะพามาเก็บเห็ดนางฟ้าเหมือนเดิมจ้ะมาจ้ะนี่จ้ะขอนนี้สับลาบ ดูนี่จ้ะ โอ้โห งามๆเลยจ้ะโอ้โหทุกคน นี่จ้ะ ช่อนี้ ดูนี่จ้ะ นี่จ้ะ ไม่รู้จะเก็บยังไงเลยจ้ะอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาเก็บแล้ววางให้ดูจ้ะ นี่จ้ะทุกคน ทำไปพร้อมเลยจ้ะ จะได้ไม่สกปรก อู้ นี่จ้ะช่องามๆ นี่จ้ะ ขอนเดียวก็เต็มเกือบเต็มตะกร้าเลยจ้ะเนี่ย ทำไปเลยจ้ะ จะได้ไม่ไปสกปรกที่บ้าน นี่จ้ะ อืม อีกสองวันมาดูเถอะนะจ้ะ พึบอีกเหมือนเดิมจ้ะ แต่นี่ก็กินไม่หวัดไม่ไหวแล้วจ้ะ ยังเหลืออีกขอนนึงจ้ะ ตามไปดูกันจ้ะอีกขอนนึงอะ อีกขอนนึงก็อลังการจ้ะ จ้ะ งามมากขอบอกจ้ะ อืมช่อนี้ ดูนี่จ้ะ งามอือหือ ช่อนี้จ้ะ ดูนี่จ้ะ ความอลังการของงามของนาง ดูช่อนี้จ้ะ โห งามงาม นี่จ้ะ โอ้ทุกคน นี่ดูช่อนี้ นี่จ้ะ โห โห ดูนี่จ้ะทุกคน นี่จ้ะทุกคน โอ้เต็มขอนสับลาบอีกเหมือนเดิมจ้ะ ต้นนี้สงสัยขึ้นปีที่สองแล้วจ้ะเนี่ย แต่เพิ่งมาเห็นจ้ะ มากับจักรยานจ้ะ อยู่ใกล้ถนนเสียงดังหน่อยจ้ะขอโทษขออภัยจ้ะ ลำงามๆโอ้ย ช่อนี้แก่ยัง ยังจ้ะ ฮะ โอ้ทุกคนใต้ขอนนะจ๊ะสับลับ เฮ้ย นี่ก็แห้งแห้ง นี่จ้ะ จ้ะ โอ้ พอแล้วจ้ะขอขอเก็บก่อนจ้ะยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะจ๊ะ คนเข้าป่าก็ขอคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ มีความสุขทุกๆวันจ้ะทำตัวให้มีความสุขจ้ะอย่าเศร้าจ้ะชีวิตเราน้อยนักจ้ะใครชอบกินเห็ดก็เข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะช่วงนี้หน้าเห็ดจ้ะกำลังจะเกิด ตามมาอีกหลายเห็ดเลยจ้ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า